สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสมพาน สัตยาวันเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟสุรินทร์ ในวันนี้จะ รีวิวขบวน สี่สองหก ครับ รถท้องถิ่น จากสถานีอุบลราชธานี เดี๋ยวเราไปลงที่ หินดาดก็แล้วกันเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวผมตีตั๋วไปถึง แต่ว่าตีตั๋วไปถึงนครราชสีมาครับ เพื่อที่เราจะเลือกลงที่ไหนก็ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาลงที่ห้วยแถลงก่อนแล้วกัน เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ มาแล้วครับขบวน สี่สองหก ของเราเข้าสถานีรถไฟสุรินทร์ ที่นี่สุรินทร์นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีสุรินทร์ที่นี่สถานีสุรินทร์ก่อนลงจากขบวนรถ
มีป้ายด้วยเป็นแขวงรถจักรของนครราชสีมาครับ
ตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ
เป็นรถท้องถิ่น สำหรับสถานีสุรินทร์นี่ ใครลงจากรถไฟเสร็จต้องมาคัดกรองด้วยนะ ก่อนเข้าสถานี เมื่อสักครู่ที่ผมซื้อบัตรโดยสารซื้อตั๋วครับ ก็ต้องคัดกรองด้วย ต้องกรอกเอกสาร การเดินทางด้วย สำหรับที่นี่สถานีรถไฟสุรินทร์
ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สองหก ออกจากสถานีสุรินทร์แล้วนะครับ ผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่ ถ้าพลาดมาอาจเกิดอันตรายได้ครับ
รถจะออกแล้วครับ
ออกจากสถานีสุรินทร์จะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีลำชี สถานีหนองเป็นสถานีกระสัง
เดี๋ยวไปลำชีต่อไป
สถานีต่อไปครับ
นะครับ ยังคัดกรองอยู่เลย สถานีรถไฟสุรินทร์ ครับพอออกจากสุรินทร์มา แป๊บเดียวเองฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าสถานีลำชีนะครับ จากสุรินทร์เข้าสู่สถานีลำชีในวันที่ฝนตกครับ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีรถไฟลำชีครับ ในวันที่ฝนตก เห็นหรือเปล่าครับเนี่ย เนื่องจากตอนนี้ฝนตกครับ ให้กล้องโฟกัสใหม่ ตอนนี้ถึงสถานีรถไฟหนองเต็งครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ ตัวสถานีอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ฝนตกยังเปิดหน้าต่างไม่ได้ครับ จะเข้าสู่สถานีกระสังครับ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ตัวสถานีอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกแล้ว ฝั่งนี้ครับ
สถานีกระสังที่สถานีกระสังขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถ
เสียดายเลยไม่เห็นตัวสถานีเลย
ลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับ
เดี๋ยวพาไปดูก็ได้ครับ นี่ครับสถานีกระสัง
โปรดทราบในทางสถานีสัญญาณเปิดขบวนรถที่สถานีท้องถิ่นขบวนที่สี่สองหก ขบวนรถจะวิ่งออกจากสถานีกระสังและที่จุดรับส่งผู้โดยสารสถานีห้วยราชไปยังได้ลำโพงบุรีรัมย์เป็นสถานีต่อไปครับ
ต่อไปสถานีห้วยราชครับ สิบสาม กิโลเมตร สถานีห้วยราชครับ ห้วยราช
โปรดทราบที่สถานีราชที่สถานีราชและผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีราชก็ลงจากขบวนรถ
เป็นสถานีที่ก่อนจะถึงสถานีบุรีรัมย์นะครับ
ขบวนรถที่จอดที่ชานชาลาที่หนึ่งเป็น
สถานีห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
จะลงขบวนที่สี่สองหก รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีนครราชสีมา โปรดทราบการโดยสารและคนนำสิ่งของและสัมภาระของผู้จังหวัดร่างกายขบวนรถให้ที่รอด้วยครับ ทางสถานีลงมา
ต่อไปสถานีบุรีรัมย์ครับ อีก เก้า กิโล เดินทางต่อครับ วันนี้ไปถึงสถานีห้วยแถลงครับเรา อยู่กับผมสมพาน สัตยาวันนะครับ ช่องสมพาน สัตยาวันครับ ท่องเที่ยวและเดินทางครับ ข้าวกำลังเขียวเลยครับที่นี่ ห้วยราช เดินทางต่อครับ
การลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
สถานีบุรีรัมย์ครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สถานีเป็นขบวนรถท้องถิ่นเพื่อรอบขบวนที่
บุรีรัมย์
สี่สองหก รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีนครราชสีมา
รู้สึกว่าคนจะขึ้นลงเยอะครับที่นี่
มีตั๋วใช้ในการโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ที่สถานีบุรีรัมย์จะมีตู้กดสินค้าอัตโนมัติของเซเว่นอีเลฟเว่นมาตั้งด้วยนะครับนะครับ เด็กนักเรียนก็เอาใหญ่เลยครับกดกันสนุกสนานมาก สถานีบุรีรัมย์ก็มีเข้มงวดจุดคัดกรองนะครับใครที่ลงจากรถไฟจะต้องมีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าตัวสถานีด้วยแล้วก็เข้าออกได้ทางเดียว แม้จะยังแม้จะผ่อนคลายแล้วนะครับสำหรับช่วงโควิด
ชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีบุรีรัมย์แล้วนะคะ ผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
สถานีบุรีรัมย์ก็เป็นสถานีใหญ่ครับคนขึ้นลงเยอะ ครับตอนนี้เราออกจากสถานีบุรีรัมย์แล้วครับ ตอนนี้ฝนได้หยุดไปแล้วนะครับสำหรับฝนที่ตกเมื่อ อยู่ที่เราอยู่สุรินทร์เมื่อสักครู่นี้ มาถึงบุรีรัมย์เหมือนกับ ไม่คงจะไม่มีฝนตกมั้งเมื่อเมื่อสักครู่นี้ครับเพราะว่ายังแห้งๆอยู่เลย เราจะเห็นแนวเขตรถไฟนู่นเลยนะครับ อยู่ ห่างออกไปจาก นาที่ทำ อยู่ตรงนี้นู่นเลยครับ เห็นอยู่เป็นรั้วอยู่ไกลๆนู่นครับ แสดงว่าที่นาแถวนี้คงจะเป็นที่ของการรถไฟใช่ไหมครับเนี่ย น่าจะใช่เนาะ เพราะว่าที่การรถไฟเขาจะล้อมรั้วไว้ครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสถานีรถไฟ เหมือนเราจะเข้ารางหลีกนะครับ สงสัยต้องรอหลีก รถขบวนไหนสักขบวน เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบก่อนครับ ว่าเราหลีกรถขบวนไหน ที่นี่สถานีรถบ้านหนองตาด ตอนนี้เรารอหลีกขบวน สี่สองเจ็ด อยู่ที่บ้านหนองตาดครับ มาแล้วครับ สี่สองเจ็ด นครราชสีมา อุบลราชธานีใช่ไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ ถ้าไม่ใช่ สี่สองเจ็ด ก็จะเป็น สองสามสาม ครับ กรุงเทพสุรินทร์ หรือว่า สี่สองเจ็ด นี่แหละครับ เพราะว่า สองสามสาม ยังไม่น่าถึงเนาะ คงเป็น สี่สองเจ็ด แน่เลย มาอีกหนึ่งขบวนครับ ขบวนนี้น่าจะสี่สองเจ็ด ไม่ใช่ครับเป็นรถด่วน กรุงเทพอุบล แสดงว่าขบวนที่ไปเมื่อสักครู่นี้เป็นสี่สองเจ็ดครับ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้คือขบวนเจ็ดหนึ่งครับ กรุงเทพอุบลราชธานี เดี๋ยวเราออกนะครับจากสถานีบ้านหนองตาดต่อไปสถานีบ้านแสลงพันธุ์ ใกล้ๆครับสามกิโล แป๊บเดียวครับถึงแล้วครับบ้านแสลงพันธุ์ครับ ไม้หมอนไม้เก่าๆนี่ก็มีเกือบทุกสถานีเนาะ สถานีรถไฟบ้านแสลงพันธุ์ นั่งรถไฟ หน้าฝนเราก็จะเห็นต้นข้าวเขียวๆแบบนี้แหละครับ เขียวสบายตาดีจริงๆ ตอนนี้ถึงสถานีรถไฟทะเมนชัยครับแต่ว่าตัวสถานีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราเลยไม่ได้เห็นนะครับ แล้วผมก็ไม่มีที่ไปถ่ายด้วยทางด้านโน้นครับ เดี๋ยวเราเข้าสถานีลำปลายมาศนะครับ ตัวสถานีจะอยู่ด้านโน้นครับ ทางด้านฝั่งตรงข้ามก็มีร้านอาหารขายด้วย
บริษัทเทียบชานชาลาที่หนึ่งสถานีที่ขบวนรถที่ท้องถิ่นสี่สองหก ผู้โดยสารช่วยการเดินทางนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน เพื่อในการรักษาบนขบวนรถไฟเรียบร้อยค่ะ
คนก็ลงเยอะเหมือนกันครับที่นี่ แต่พอเรามานั่งฝั่งนี้เราไม่เห็นจำนวนผู้โดยสารที่ขึ้นมาครับ
นี้เราออกสถานีลำปลายมาศแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หนองกระทิงสถานีห้วยแถลงสถานีบึงกาฬสถานีบ้านขบวนโดยสารต่อไปค่ะ
ออกจากสถานีลำปลายมาศ ต่อไปสถานีหนองกระทิงครับหนองกระทิง สถานีลำปลายมาศผมก็เคย รีวิวตัวสถานีไปแล้วนะครับสามารถกลับไปดูได้ เจอกันสถานีต่อไปหนองกระทิงครับ ตอนนี้เข้าสถานีหนองกระทิงครับหนองกระทิง แต่ว่าเรานั่งฝั่งนี้อีกแล้วทำให้เราไม่เห็นตัวสถานี ที่นี่ด้านหลังสถานีร่มรื่นดีเหมือนกันครับ ต้นไม้เยอะ บางสถานีหลังสถานีก็จะมีร้านค้า มีร้านอาหาร บางสถานีก็จะเป็นป่าแบบนี้แหละครับ โน่นครับทางเข้ามา สถานีรถไฟหนองกระทิงครับ จังหวัดนครราชสีมาสถานีต่อไปห้วยแถลงครับ ห้วยแถลงครับ เดี๋ยวดูก่อน บางทีผมจะขอลงที่ห้วยแถลงนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด หรือว่าอาจจะต่อไปอีกสักหนึ่งถึงสองสถานีก็ได้ครับ เนื่องจากผมซื้อบัตรโดยสารหรือว่าซื้อตั๋วไปลงที่นครราชสีมานะครับวันนี้ กับขบวน สี่สองหก รถท้องถิ่นอุบลราชธานีนครราชสีมาครับ เข้าเขตอำเภอห้วยแถลงแล้วครับ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเราเห็นป้ายเมื่อสักครู่นี้เองครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางถึงอำเภอห้วยแถลงครับ สถานีรถไฟห้วยแถลง ตัวสถานีก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกแล้วครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก็ได้ เห็นไหม บางสถานีก็จะเป็น ยังเป็นป่าไม้ต้นไม้อยู่ แต่บางสถานีก็จะเป็นแบบนี้ มีร้านค้าแล้วก็มีเป็นชุมชนนะครับ บางสถานีอยู่หลังสถานีรถไฟ
ติดต่อเราครับ
แต่ที่นี่มีตลาดนัดด้วยนะ ที่สถานีรถไฟห้วยแถลง โอ้ตลาดนัด คนเยอะ
พรุ่งนี้นะครับช่วงเช้านะครับวันอังคารนะครับขายได้
แม่ค้าเยอะ เยอะมาก
พ่อค้าแม่ค้าที่สนใจนะครับนำสินค้ามาจำหน่ายได้นะครับในพื้นที่ของเรา ครับ มีทางเข้าครับตรงด้านทางด้านหน้านะครับ
ลงรถไฟเสร็จก็ไปหาซื้อกับข้าวกลับบ้านครับ
ตลาดนัดวันอังคารนะครับเราก็ขายในพื้นที่ของเรานะครับใครที่
ที่ ตรงนี้เป็นหน้าเนาะหน้าสถานีรถไฟห้วยแถลง
มาซื้อ เรา ขอเชิญได้นะครับ
เดี๋ยวเราออกเดินทางต่อครับ สถานีต่อไป
สะดวกสบายนะครับฝนตกฟ้าร้องอะไรไม่
หินดาด
ไม่เป็นไรนะครับพื้นที่ของเราสะดวกสบาย
สงสัยผมต้องได้ไปลงที่เดิมแล้วครับเนี่ย ที่ สถานีรถไฟจักราชเหมือนเดิมครับ เนื่องจาก คงจะต้องไปต่อรถ เดินทางต่อที่นั่นนะครับ ออกจากสถานีรถไฟห้วยแถลง วันนี้เราเดินทางด้วยรถดีเซลรางนะครับ ขบวน สี่สองหก รถท้องถิ่น อุบลราชธานีนครราชสีมา ช่วงสถานีรถไฟสุรินทร์ถึงสถานีรถไฟ จักราชครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่สถานีรถไฟหินดาดแล้วนะครับ ผมย้ายมาอยู่ อีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะได้มองเห็นตัวสถานี เหมือนฝั่งนี้จะมีตัวสถานีเยอะกว่าฝั่งโน้นอีกเนี่ย ผมเลยต้องย้ายมาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวกำลังเข้าสู่สถานีหินดาด ดูตัวสถานีกันครับ ว่าจะมีความ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบไหนบ้าง แต่ละสถานีก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเป็น แต่ละสถานีไปครับ หินดาดถึงแล้วครับ นี่ครับ อาคารสถานี สถานีรถไฟหินดาด ไม่รู้ถ้ามีทำรางคู่มาแล้วเขาจะ ยังคงตัวสถานีไว้หรือเปล่านะ ถ้าเขาไม่ได้อนุรักษ์ไว้ก็น่าเสียดายนะครับ ก็จะไม่ได้เห็นละ อาคารสถานีแบบนี้ เป็นสถานีที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สถานีหินดาด ต่อไปสถานีหินโคน ต่อไปสถานีบ้านหินโคนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงสถานีหน้าแล้ว ก็เลยถ่ายให้ดูเยอะๆหน่อยบรรยากาศการเดินทางของวันนี้ ดูทุ่งนาเขียวๆ ต้นไม้เขียวๆ ลมเย็นๆ สบายๆ ตอนเย็นๆครับ ของวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ตัวสถานี รถไฟหินบ้านหินโคน มากับดีเซลรางขบวน สี่สองหก ครับวันนี้ มาตั้งแต่สุรินทร์ละ สุรินทร์ลำชี ลำปลายมาศ บุรีรัมย์มาทางโน้นครับ แล้วเราก็จะลงที่สถานีหน้านี้แล้วครับ ก็ยาวพอสมควรประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่ชอบรถไฟก็จะดู เพลินๆครับ นี่เป็นเสียงของเอกลักษณ์ของดีเซลรางครับ รถท้องถิ่น ตอนนี้จะถึงสถานีที่เราจะลงแล้วครับ เตรียมตัวก่อน มายืนรออยู่มัน ทางด้านนี้จะมี เป็นประตูทางลง แล้วจะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประตูสำหรับชานชาลาสูงครับ ก็มีหลายประตูเหมือนกันนะสำหรับขบวนนี้ ที่ ทำไว้สำหรับชานชาลาสูง แล้วเขาก็จะกั้นไว้ปิดไว้ไม่ให้ลง เนื่องจาก สายนี้ยังไม่มีชานชาลาสูงครับ ก็เลยมีแค่ชานชาลาต่ำเราก็มาลงประตูปกตินี่ถึงสถานีรถไฟจักราช เราต้องลงที่นี่แล้วครับ เพื่อเดินทางต่อไป นี่ขบวนรถที่เราเดินทางมาเมื่อสักครู่นี้สี่สองหก รถท้องถิ่นอุบลราชธานี นครราชสีมา ออกไปละ อยู่กับผมสมพาน สัตยาวันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมด้วยกันมาตั้งแต่สุรินทร์ ครึ่งชั่วโมงลากันตรงนี้เลยครับ เจอกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ